นี่ซอมบี้หลับงั้นเหรอ
Oh my god.
ฉันหิวแล้ว โอ้ไม่นะแวมไพร์เกลียดกระเทียม เหมือนคนที่เหลือนั่นแหละ มาดูกัน ซอมบี้ได้เลีย ไม่ไม่เอาแบบนี้ ฉันโชคดี นี่พวกจะไปไหน ดูสิน่ากินแค่ไหน กินไหมกินไหม <laughs> ก็ได้ก็ได้เงียบแล้ว ซอมบี้จะเลียอาหาร ซอมบี้ทำได้ ฉันจะทำยังไงดีอะโอ้รู้แล้วเวนส์เดย์มองตาฉัน ฉันจะสะกดจิตเธอเธออยากกินกระเทียมอยากกินกระเทียม ใช่ฉันอยากกินกระเทียม สะกดจิตได้ผล เอานิ้วน้ำลายไปหน่อยสิ อย่าแหยงนะซอมบี้ เมื่อกี้มันคืออะไร พอกันที เอานี่ไปเลย เออ กลิ่นหอมๆมาจากไหนอะไม่ใช่จากเวนส์เดย์และไม่ใช่จากซอมบี้แน่นอน หมายความว่าจากตรงนี้ โอ้เนื้อสดอย่างที่ฉันชอบ ก่อนอื่นต้องเปิดการ์ด โชคดี เออไม่อะกินเนื้อดิบไม่มีทาง งั้นมาเปลี่ยนกันไหม เอาสิ โอ้ไม่นะเราถูกจับได้ต้องเปลี่ยนคืนแล้ว โอ้ชิ้นเนื้ออันโอชะ ซอมบี้ชอบกินเนื้อดิบ ซอมบี้พอสักที อร่อยจนหยุดกินไม่ได้ หยุดนะอย่ากิน ตอนนี้เนื้อทั้งชิ้นเต็มไปด้วยน้ำลายของซอมบี้ฉันต้องอ้วกแน่ เอาล่ะ หั่นเป็นสองชิ้น จะได้ไม่ต้องกินชิ้นที่เป็นน้ำลายส่วนชิ้นนี้ นายเอาไปเลย อืมรับได้ และฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว เราจะมาย่างเนื้อกันด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูง กดปุ่ม ใช่ ฉันคิดว่าพอแล้ว ต่อไปต้องเพิ่มพริกไทยนิดหน่อย เพื่อเพิ่มรสชาติเผ็ดนิดๆมันลองกันอืมอร่อยนะว่าไป เฮ้อเออช่วยด้วย เปิดเลย ไม่อยากกินนะมันสดใสเกิน แต่ฉันอยาก ให้ตายต้องเลีย แต่ซอมบี้อยากกิน นี่
Oh my god.
โอ้ขอโทษนะซอมบี้ฉันไม่ได้ตั้งใจ เอ้นี่เธอเห็นมือของฉันไหม โอ้วิปครีม ซอมบี้ไม่ชอบ ฉันไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง งั้นก็ได้เวลาที่ฉันต้องเลียเค้กแล้ว อืม รสชาติดีนะ โอ้ไม่ ลิ้นของฉันกลายเป็นสีรุ้ง อย่าบอกใครนะ เย้ ได้เวลาของฉันแล้ว ซอมบี้ ออกไปห่างๆจากเค้กของฉันนะ อืม นี่มันน่าหยะแหยง ฉันอยากกินเนื้อมากกว่า เอาเค้กให้ซอมบี้เถอะขอร้อง นายใจดีจังเย่ ซอมบี้ชอบ ซอมบี้ชอบกินของหวาน ซอมบี้อยากกินอีก หยุดก่อน ฉันจะเปิดเอง ซอมบี้ชอบกินสมอง โอ้ย ก่อนอื่นต้องเอาการ์ดมา เอาละแจกเลย เปิดการ์ด เย่ฉันโชคดี ฉันก็เหมือนกัน ฉันรอดแล้ว เอาล่ะ จะรอดูพวกเธอ โอ้ย อย่าแหยงอะไม่น่ากินเลย ซอมบี้ฉันพอแล้ว เย่ฉันต้องการสมอง ซอมบี้อยากฉลาด เอาล่ะ ได้เวลากินกันแล้ว อร่อยจังเลยยำยำเออน่าขยะแขยงอะตอนนี้ซอมบี้สามารถแก้โจทย์เลขได้แล้ว สองบวกสองเป็นเท่าไหร่ อืม ซอมบี้รู้แล้ว ห้า ใช่ ดูสิ คำตอบผิดตั้งหากแล้ว ซอมบี้ยังโง่อยู่เลย โอ้ น้ำมูกเหรอ อืม รสชาติดีจัง ฉันจะอ้วกอ่ะ ฉันก็เหมือนกัน โอ้ไม่นะ เยี่ยมเยี่ยมซอมบี้ไม่ชอบอะ ไม่เห็นใช่ไหม ฉันโชคดี ซอมบี้ก็โชคดี ไม่ไม่ชอบสักหน่อย
Oh my god.
นี่มันคือการลงโทษกันชัดๆเอาล่ะฉันจะเลียแค่ชิ้นเดียว แต่ว่าไม่ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ต้องฆ่าเชื้อด่วน ไม่ได้นะแบบนี้ไม่เอาเวนส์เดย์เธอต้องเลียทั้งหมด เอาอาหารมาให้ซอมบี้ ฉันจะกินเอง อะไรกันเนี่ย ก็ได้พอกันทีเทใส่ชาม และจากนั้นก็กินนมอาหารเช้าแสนอร่อย วิเศษไปเลยซอมบี้ชอบ ไม่อยากจะดูแล้วฉันก็เหมือนกัน ซอมบี้ขอเปิดนะ บะหมี่เจ๋ง เอาการ์ดไปเลย ซอมบี้ไม่โชคดีส่วนแวมไพร์โชคดี และเวนส์เดย์ก็เหมือนกัน นี่จะไปไหนฉันเป็นคนแรกนะ อืมดูน่ากินจัง โอ้ใช่ฉันชอบนะ โอ้ไม่มันเผ็ดมากเผ็ดมากๆเลย ไม่ล่ะขอบใจฉันเปลี่ยนใจเรื่องกินบะหมี่แล้วเวนส์เดย์เธอต้องชอบแน่ ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วบะหมี่ ต้องคีบออกมาเยอะๆซอมบี้ดูเวนส์เดย์ดิ น่าทึ่ง เดี๋ยวก่อนนะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ไม่ ช่วยได้ใครก็ได้ไฟไหม้ แวมไพร์ฉันเจออะไรบางอย่าง เออ ทำไมทำแบบนี้กันฉันเปียกไปหมดแล้วฉันไม่ได้ขอนะ แล้วเธอจริงๆออกไปได้แล้วล่ะ
Very much.
อะไรไม่ได้ยินกันเหรอ
Oh my god.
นายแค่คิดไปเองนะ โอ้โห ฉันไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายส์มาตั้งนาน ซอมบี้โชคดี น่าเสียดาย ฮะฉันพอใจกับการ์ดใบนี้เอาล่ะจะเลือกซอสอะไรดีนะ งั้นเป็นซอสมะเขือเทศ กินเฟรนช์ฟรายส์กับซอสมะเขือเทศจะยิ่งอร่อย อืม จะเลียให้หมดเลย น่าขยะแขยงหยุดพอแล้ว ใช่พอได้แล้วตอนนี้ตาของฉัน ดูสิ ฉันคือแวมไพร์ โอ้ ไม่น่ากลัวเหรอช่างเถอะ แวมไพร์ไม่เก็ตมุกเลย แต่ว่าเฟรนช์ฟรายอร่อยมากๆกล่องก็เหมือนกัน นี่หยุดนะ ใจเย็นๆมาดูกันว่ามันคืออะไร อะไรอะเลมอนเหรอ เอาการ์ดไปเลย ไม่อยากเลีย ฉันไม่อยากกัด ฉันโชคดี ลงมือเลย ซอมบี้นายก่อนนะ ก็ได้ อืม เลมอนก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นโอ้ไม่มันติดอยู่ในคอช่วยด้วย เออ ขอบคุณนะ ไม่ไม่ไม่ต้องกอด กินสิ ฉันต้องใช้ผ้าจับเท่านั้น
Oh my god.
อย่าแหยงอะ โอ้ยแย่ ฉันจะอ้วก น้ำลายเต็มไปหมดเลย ของฉันเอง เงียบๆอย่าทะเลาะกัน ฉันจะจัดการเลมอน เจาะแบบนี้ดีกว่าจะได้ดื่ม ทีนี้ก็ คั้นน้ำสดๆออกมาได้ ฉันคิดว่าดูไม่เลว ต้องลอง โอ้ไม่นะมันเปรี้ยวเกินไปอะ แล้วเข้าแวมไพร์นายทำได้สู้ๆ ฉันทำได้แล้วโอ้ ไม่ตลกนะเงียบเลย